สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงผลไม้ที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี แต่ อาจจะมองข้ามไปนิดหน่อย นั่นก็คือส้มจี๊ดหรือ Citrus japonica ครับ
ใช่ค่ะ ภาพจำของหลาย ๆ คนอาจจะเป็นแค่ไม้ประดับ ลูกเล็ก ๆ สวย
ครับ หรืออย่างมากก็เอามาปรุงรสเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแต่ใครจะรู้ว่าภายใต้ขนาดจิ๋วๆของมันเนี่ย ซ่อนเรื่องราวทางยาที่น่าทึ่งไว้เยอะเลย
ๆ น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แล้ววันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่หลากหลายมาก ๆ มาช่วยกันสำรวจเรื่องนี้ด้วย มีตั้งแต่งานวิจัยลึก ๆ ด้านเคมีอาหารเลยนะคะ จากวารสารอย่าง Food Chemistry
โอ้โห ระดับโลกเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีบทความทบทวนวรรณกรรม ที่เจาะลึกด้านเภสัชวิทยาของพืชโดยตรง แล้วก็แน่นอนค่ะ ภูมิปัญญาพื้นบ้านจากบทความสุขภาพภาษาไทยทำให้เราเห็นภาพครบทุกมุมเลย
เยี่ยมเลยครับ งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็ชัดเจน คือมาถอดรหัสเจ้าผลไม้จิ๋วแต่แจ๋วนี้กัน เราจะมาดูกันว่าทำไมส้มจี๊ดถึงเข้าไปอยู่ในตำรับยาโบราณของเอเชียมาได้นานขนาดนี้ แล้ววิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เขาไปเจอความลับอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ซึ่งอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อส้มจี๊ดไปเลยก็ได้นะคะ
เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับ มาเริ่มกันที่เอกลักษณ์ของส้มจี๊ดก่อนเลย คือมันเป็นผลไม้ตระกูลส้มไม่กี่ชนิดนะ ที่เรากินกันทั้งเปลือก
ใช่เลยค่ะ ซึ่งจุดนี้สำคัญมาก
ครับ ผมว่านี่น่าจะเป็นกุญแจสำคัญของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกัน แถมในเชิงวัฒนธรรม โดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายจีน ก็จะคุ้นกันดีว่า นี่คือไม้มงคล ต้องมีปลูกไว้ติดบ้าน
ถูกต้องค่ะ เชื่อว่าจะนำโชคลาภมาให้ แล้วการกินทั้งเปลือกนี่แหละค่ะ ที่มันไปสอดคล้องกับการใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์แผนโบราณอย่างน่าสนใจมาก อย่างในตำราการแพทย์แผนจีนหรือ TCM เนี่ยเขาเรียกส้มจี๊ดว่าจินจู จัดเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์อุ่น
ฤทธิ์อุ่น อ๋อ เหมือนการปรับสมดุลในร่างกายใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ หลักการคือใช้เพื่อขับไล่ความเย็น ความชื้นออกจากร่างกาย เพราะเชื่อว่าเป็นสาเหตุของอาการป่วยหลาย ๆ อย่าง
แล้วเขาใช้รักษาอาการอะไรเป็นหลักครับ
หลักๆ เลยคืออาการที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจค่ะ อย่างเช่น อาการหวัด คัดจมูก หรือว่าไอมีเสมหะ เพราะฤทธิ์อุ่นของมันจะช่วยบรรเทาอาการพวกนี้ได้ดี แล้วยังเชื่อด้วยว่ามันช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของพลังงานชี่ให้เดินสะดวกขึ้น
แสดงว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ในจีนใช่ไหมครับ อย่างญี่ปุ่นหรือประเทศอื่นๆ เขารู้จักสรรพคุณนี้กันไหมครับ
แพร่หลายเลยค่ะ ในญี่ปุ่นเขาจะเรียกส้มจี๊ดว่าคินคัง แล้วก็ใช้คล้ายๆกันเลย
อ๋อ คินคัง
ค่ะ คือจินเพื่อบรรเทาอาการไข้หวัดใหญ่ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็มีสรรพคุณช่วยลดไข้ บรรเทาอาการเจ็บคอ ระคายคอด้วย จะเห็นว่าแก่นความคิดมันคล้ายกันมาก คือใช้สู้กับอาการป่วยที่มาจากความเย็น
พอมาถึงบ้านเราล่ะครับ ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภูมิปัญญาของเราเองเป็นยังไงบ้าง ผมคุ้นๆว่าเคยเห็นอาม่าเอามาผสมเกลือ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือสูตรคลาสสิกของบ้านเราเลย คือนำน้ำคั้นสดๆ มาผสมเกลือเล็กน้อยแล้วก็จิบ
แก้ไอ
ใช่ค่ะ แก้ไอ ขับเสมหะ บรรเทาอาการเจ็บคอ ซึ่งมันได้ผลดีมากจริง ๆ แล้วนอกจากเรื่องแก้ไอ อีกสรรพคุณเด่นที่ใช้กันมานานก็คือเรื่องระบบย่อยอาหาร คนสมัยก่อนจะเอาเปลือกส้มจี๊ดตากแห้งมาชงเป็นชาดื่ม
อ๋อ ชาเปลือกส้มจี๊ด
ค่ะ เพื่อบรรเทาอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ หรือว่าอาหารไม่ย่อย
โห นี่มันแทบจะครอบจักรวาลเลยนะครับ ได้ทั้งเรื่องไอ เจ็บคอ ไปจนถึงช่วยย่อย
ใช่ค่ะ
สรุปแล้วไม่ว่าจะจีน ญี่ปุ่น หรือไทย ดูเหมือนว่าเปลือกคือหัวใจสำคัญมาตลอด คำถามคือ แล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่ในเปลือกเล็ก ๆ นั้น ที่ทำให้มันมีสรรพคุณน่าทึ่งขนาดนี้
คำถามนั้นนำเรามาสู่ส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดของงานวิจัยเลยค่ะ เพราะสิ่งที่วิทยาศาสตร์ค้นพบเนี่ย มันยืนยันภูมิปัญญาโบราณ แต่ในขณะเดียวกันก็ให้ข้อมูลที่ลึก แล้วก็สวนทางกับความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ด้วย
ยังไงครับ
ข้อมูลที่เด่นที่สุดจากงานวิจัยในวารสาร Food Chemistry เนี่ยบอกไว้ชัดเจนเลยค่ะว่า พลังที่แท้จริงของส้มจี๊ดไม่ได้อยู่ที่เนื้อ แต่ซ่อนอยู่ในเปลือก
ครับ
และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น คือเปลือกของผลที่ยังไม่สุกค่ะ
เดี๋ยวนะครับผลที่ยังไม่สุกหมายถึงผลสีเขียวๆที่เรามักจะรอให้มันเป็นสีส้มก่อนกินเนี่ยเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ
นี่มันสวนทางกับความรู้สึกมากเลยนะ ปกติเราจะคิดว่าผลไม้สุกๆน่าจะมีคุณค่าสูงสุดไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ คนส่วนใหญ่คิดแบบนั้น แต่ในเชิงเคมีสิ่งที่เกิดขึ้นคือ สารประกอบสำคัญกลุ่มฟีนอลิกกับฟลาโวนอยด์
ครับ สารต้านอนุมูลอิสระ
ถูกต้องค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระตัวเก่งพวกนี้ จะมีความเข้มข้นสูงที่สุดในเปลือกของผลดิบสีเขียวเลย แล้วพอผลไม้เริ่มสุก ปริมาณสารสำคัญพวกนี้จะค่อยๆ ลดลง
อ๋อ ยิ่งเขียวยิ่งขมเท่าไหร่ สารออกฤทธิ์ทางยาก็ยิ่งเยอะเท่านั้น อย่างนี้นี่เอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วในงานวิจัยเขาบอกไหมครับว่า ถ้าเราอยากจะได้สารสำคัญพวกนี้ออกมาให้ได้มากที่สุด ควรจะทำยังไง ต้องสกัดด้วยแอลกอฮอล์หรือว่าต้องทำอะไรซับซ้อนไหม
จุดนี้น่าทึ่งมากค่ะ เพราะมันทำให้เราต้องคารวะภูมิปัญญาของคนโบราณเลย คืองานวิจัยทดลองหลายวิธีมาก แล้วพบว่าวิธีที่ดีที่สุดในการดึงสารต้านอนุมูลอิสระออกมา คือการสกัดด้วยน้ำร้อน
น้ำร้อนธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับการทำถูกมาตั้งนานแล้ว
ใช่เลยค่ะ เหมือนกับว่าพวกเขาค้นพบวิธีสกัดที่ดีที่สุดได้ โดยไม่ต้องมีห้องแลบเลย
แล้วในบรรดาสารต้านอนุมูลอิสระที่ว่าเนี่ยมีตัวไหนที่โดดเด่นเป็นพิเศษไหมครับ แบบว่าเป็นพระเอกของเรื่องเลย
มีค่ะ พระเอกของเรื่องนี้มีชื่อย่อว่า DGPP
DGPP
ค่ะ ชื่อเต็มๆของมันยาวมาก ไม่ต้องจำก็ได้ค่ะ แต่ที่สำคัญคือเจ้า DGPP ตัวนี้เป็นฟลาโวนอยด์ชนิดพิเศษ ที่พบในปริมาณสูงที่สุดในผลดิบ คือคิดเป็นสัดส่วนถึง 70%ของฟลาโวนอยด์ทั้งหมดเลย
โห 70%
ใช่ค่ะ แล้วมันก็มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีตัวอื่นๆ อย่างมาการาตีนและฟอร์จูนาลินที่ทำงานเสริมกันไปอีก
เข้าใจแล้วครับ คือมี DGPP เป็นหัวหน้าทีม แล้วก็มีลูกทีมคอยเสริมทัพ แล้วกลิ่นหอมสดชื่นที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ เวลาเราบี้เปลือกส้มจี๊ดล่ะครับ กลิ่นนั้นมาจากไหน แล้วมันมีประโยชน์อะไรบ้างไหม
กลิ่นนั้นมาจากกลุ่มสารที่เรียกว่าน้ำมันหอมระเหยหรือ essential oils ที่อยู่ในต่อมน้ำมันที่เปลือกค่ะ ตัวที่ให้กลิ่นเด่นชัดที่สุดคือ Limonene
Limonene ตัวเดียวกับในเปลือกเลมอนหรือเปลือกส้มหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ตัวเดียวกัน แต่ในส้มจี๊ดยังมีอีกตัวที่สำคัญมากในทางการแพทย์คือเบต้าไมซีน
เบต้าไมซีน
ค่ะ สารตัวนี้มีคุณสมบัติต้านการอักเสบ แล้วที่สำคัญเลยนะ คือมันเป็นยาขับเสมหะตามธรรมชาติ
อ๋อ ตัวขับเสมหะ นี่เองที่ทำให้การใช้แก้ไอมันได้ผลจริง ๆ คือมันไม่ใช่แค่ช่วยให้ชุ่มคอ แต่มีสารที่ออกฤทธิ์โดยตรงเลย
ถูกต้องค่ะ ข้อมูลตรงเนี้ยมันมาเชื่อมโยงกับการใช้แบบดั้งเดิมได้อย่างลงตัวมากๆ เป็นการยืนยันว่าสิ่งที่คนโบราณสังเกตเห็นจากการใช้งานจริง มันมีคำอธิบายทางเคมีมารองรับทั้งหมด
โอเคครับ พอเราเห็นแล้วว่าในเปลือกส้มจี๊ดดิบมันเต็มไปด้วยสารเคมีที่น่าสนใจขนาดนี้คำถามต่อมาคือ แล้วสรรพคุณต่างๆ ที่เล่าต่อๆกันมา มันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ มายืนยันเป็นชิ้นเป็นอันมากน้อยแค่ไหนครับ
มีการยืนยันที่ชัดเจนมากในหลายด้านเลยค่ะ เรื่องแรกที่ชัดที่สุดก็คือฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
งานวิจัยใน Food Chemistry ยืนยันความเชื่อมโยงนี้แบบชัดเจนมากค่ะ ในทางสถิติเขาเรียกว่ามีนัยสำคัญยิ่งยวดเลยค่า P น้อยกว่า 0.001
โห น้อยกว่า 0.001
พูดง่ายๆก็คือโอกาสที่ผลลัพธ์นี้จะเป็นเรื่องบังเอิญมีน้อยกว่า 1 ในพันเลยค่ะ มันเป็นการยืนยันที่หนักแน่นมากว่า ยิ่งมีสารฟีนอลิกกับฟลาโวนอยด์มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งกำจัดอนุมูลอิสระได้ดีขึ้นเท่านั้น
ซึ่งก็ตรงเป๊ะกับที่บอกว่าสารพวกนี้มีเยอะสุดในเปลือกผลดิบ ถือว่าเป็นหลักฐานที่แน่นหนามาก แล้วฤทธิ์ด้านอื่นๆล่ะครับ อย่างเรื่องการฆ่าเชื้อ
เรื่องฤทธิ์ต้านจุลชีพก็มีหลักฐานสนับสนุนเช่นกันค่ะ มีการนำน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกส้มจี๊ดไปทดสอบกับเชื้อแบคทีเรียหลายชนิด ผลปรากฏว่ามันสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้ออย่าง Bacillus subtilis และ Staphylococcus aureus ได้
ครับ
หรือแม้กระทั่งเชื้อ Escherichia coli หรือ E. coli ที่เป็นสาเหตุยอดฮิตของอาการท้องร่วงท้องเสียค่ะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่ามันมีศักยภาพในการต้านเชื้อโรคได้หลากหลายเหมือนกัน แล้วที่ว่ามีการศึกษาในสัตว์ทดลองด้วย ผลเป็นยังไงบ้างครับ
มีการศึกษาที่ต่อยอดไปในสัตว์ทดลอง แล้วก็พบผลลัพธ์ที่น่าสนใจอีก 2 ด้านค่ะ 1 คือฤทธิ์ปกป้องตับ
ปกป้องตับ
ใช่ค่ะ นักวิจัยได้ทดลองทำให้ตับของหนูทดลองเสียหายจากสารพิษ แล้วก็ให้สารสกัดจากส้มจี๊ดเข้าไป ผลคือสารสกัดนี้สามารถช่วยป้องกันเซลล์ตับไม่ให้ถูกทำลายได้ค่ะ
โห จากยาแก้ไอพื้นบ้าน ตอนนี้ขยับไปถึงเรื่องการปกป้องตับแล้ว แล้วอีกด้านหนึ่งล่ะครับ
อีกด้านหนึ่งก็น่าจับตามองไม่แพ้กันค่ะ คือฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาอื่น ๆ ที่กำลังมีการศึกษาเพิ่มเติม พบว่าสารสกัดกลุ่มฟลาโวนอยด์จากส้มจี๊ดมีศักยภาพในการช่วยลดความดันโลหิต แล้วก็ยังช่วยปกป้องเซลล์ประสาทจากความเสื่อมตามวัยในหนูทดลองได้ด้วย
ปกป้องเซลล์ประสาท
ค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นความหวังใหม่ ๆ ในการป้องกันโรคทางสมองในอนาคต แต่แน่นอนว่าเรื่องพวกนี้ยังอยู่ในขั้นการทดลองในสัตว์นะคะ ต้องมีการวิจัยเพิ่มเติมอีกมาก
ถึงแม้จะยังเป็นการทดลองในสัตว์ แต่ก็ถือว่าเป็นการเปิดประตูไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่น่าทึ่งมากเลยนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาพอสมควรแล้ว ผมว่ามาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ฟังแล้วล่ะครับ คือเราจะนำความรู้ทั้งหมดนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง แล้วก็มีข้อควรอะไรที่เราไม่ควรมองข้ามเป็นพิเศษไหมครับ
สำหรับการนำไปใช้เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการต้านอนุมูลอิสระ ก็ต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นเลยค่ะ คือเน้นที่เปลือกของผลดิบ
ผลสีเขียว
ใช่ค่ะ แล้วก็นำมาชงกับน้ำร้อน แต่อย่าใช้น้ำเดือดจัดนะคะ เพราะความร้อนที่สูงเกินไปอาจทำลายสารบางตัวได้ อุณหภูมิสัก 80-90 องศาเซลเซียส หรือน้ำร้อนที่พักไว้สักครู่กำลังดีเลยค่ะ
ๆครับ
ส่วนวิธีดั้งเดิมอย่างการคั้นน้ำสดผสมเกลือเพื่อจิบแก้ไอ หรือชาเปลือกส้มจี๊ดแห้งเพื่อช่วยย่อยอาหาร ก็ยังเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ทำตามได้ง่ายค่ะ
ฟังดูไม่ยากเลยครับ แต่ผมว่าประเด็นเรื่องความปลอดภัยก็น่าจะสำคัญไม่แพ้กัน โดยเฉพาะในยุคที่หลายคนมีโรคประจำตัวหรือต้องทานยาต่อเนื่อง ส้มจี๊ดมีอะไรที่เราต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ และนี่คือประเด็นที่สำคัญมากจริง ๆ ที่อยากให้ทุกคนตั้งใจฟัง โดยเฉพาะผู้ที่ต้องรับประทานยาแผนปัจจุบันเป็นประจำ ในส้มจี๊ดรวมถึงผลไม้ตระกูลซิตรัสอื่น ๆ อย่างเกรปฟรุตหรือส้มโอ จะมีสารประกอบตัวหนึ่งที่ชื่อว่านารินจิน นารินจินอยู่ค่ะ
นาริงจิน มันทำอะไรกับร่างกายเราหรอครับ
คือตัวสารนารินจินเองโดยธรรมชาติไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะคะ แต่ปัญหาคือมันมีพฤติกรรมพิเศษอย่างหนึ่ง คือมันสามารถเข้าไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ชนิดหนึ่งในตับและลำไส้เล็กของเรา ที่มีชื่อว่า CYP3A4 ค่ะ
เอนไซม์ CYP3A4 ฟังดูเทคนิคจังเลยครับ มันทำหน้าที่อะไรครับ
นึกภาพตามนะคะว่าเอนไซม์ CYP3A4 คือโรงงานกำจัดของเสียและสารเคมีที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของร่างกายเรา หน้าที่หลักของมันคือการเผาผลาญและกำจัดยาแผนปัจจุบันหลายร้อยชนิดออกจากร่างกาย เพื่อไม่ให้ยาตกค้างจนเป็นพิษ
อ๋อ
ค่ะ ยาสำคัญสำคัญที่ต้องผ่านโรงงานนี้ก็เช่น ยาลดไขมันในเลือดบางตัว ยาลดความดันโลหิตบางชนิด หรือแม้แต่ยากดภูมิคุ้มกัน
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเป็นหน่วยจัดการของเสีย งั้นถ้าเรากินส้มจี๊ดเข้าไป สารนารินจินก็จะไปทำให้โรงงานนี้ทำงานช้าลง หรือหยุดทำงานชั่วคราวอย่างนั้นเหรอครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ พอโรงงานทำงานได้ไม่เต็มที่ ยาที่ควรจะถูกกำจัดออกไป กลับยังคงวนเวียนอยู่ในกระแสเลือดในระดับที่สูงกว่าที่แพทย์คำนวณไว้
โห อันตรายเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ ซึ่งอาจนำไปสู่ผลข้างเคียงที่รุนแรงหรือเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดพิษจากยาได้เลย ดังนั้นสำหรับคนทั่วไปที่สุขภาพดี การกินส้มจี๊ดเป็นครั้งคราวไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่สำหรับผู้ที่ต้องรับประทานยาประจำตัว โดยเฉพาะยาที่ยกตัวอย่างไป การบริโภคส้มจี๊ดในปริมาณมาก ๆ หรือกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากส้มจี๊ดควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนเสมอค่ะ
ขอบคุณมากครับ นี่เป็นข้อมูลที่สำคัญและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลย เพราะเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนจริงๆ สรุปแล้วการเจาะลึกของเราในวันนี้ทำให้ภาพของส้มจี๊ดในใจผมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ จากผลไม้ลูกเล็ก ๆ ในกระถาง กลายเป็นขุมทรัพย์ทางเคมีที่ซ่อนคุณประโยชน์สูงสุดไว้ในส่วนที่คนมักจะมองข้ามอย่างเปลือกและผลดิบ
ใช่ค่ะ และที่น่าประทับใจก็คือ ภูมิปัญญาโบราณที่สืบทอดกันมานาน ทั้งการใช้รักษาอาการเจ็บป่วยทางเดินหายใจและระบบย่อยอาหาร มันไม่ใช่แค่ความเชื่อ แต่ได้รับการพิสูจน์แล้วจากวิทยาศาสตร์ว่ามีสารออกฤทธิ์ที่สนับสนุนสรรพคุณเหล่านั้นอยู่จริง ๆ
และแน่นอนประเด็นที่ต้องย้ำเตือนกันอีกครั้ง คือข้อควรระวังเรื่องปฏิกิริยาระหว่างยาที่เกิดจากสารในส้มจี๊ดซึ่งเป็นความรู้ที่สำคัญมากสำหรับทุกคนในยุคปัจจุบัน เพื่อความปลอดภัยครับ
ค่ะ และก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นิดหน่อยค่ะ การค้นพบว่าส่วนที่มีคุณค่าทางยาสูงสุดของพืชชนิดหนึ่ง กลับเป็นส่วนที่เราเคยมองข้าม หรือกระทั่งคิดว่าเป็นของที่ยังใช้ไม่ได้ และอาจจะเด็ดทิ้งไป
ครับ
มันอาจจะกระตุ้นให้เราต้องกลับมาทบทวนมุมมองที่เรามีต่อสิ่งที่เรียกว่าของเหลือ หรือส่วนเกินในธรรมชาติรอบตัวเราใหม่ ว่าแท้จริงแล้ว เราอาจจะกำลังทิ้งของดีที่มีค่าที่สุดไป โดยไม่รู้ตัวอยู่หรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Debate นะคะ วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นเรื่องของผลไม้ลูกเล็ก ๆ ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างส้มจี๊ด แต่เบื้องหลังรสชาติเปรี้ยวอมหวานของมันเนี่ย กลับมีประเด็นถกเถียงทางวิทยาศาสตร์ที่เข้มข้นซ่อนอยู่ค่ะ
ใช่เลยครับ คือเราทุกคนรู้ว่ามันมีประโยชน์ แต่คำถามที่นักวิทยาศาสตร์กำลังหาคำตอบกันอย่างจริงจังเลยก็คือ คุณค่าที่แท้จริงของมันอยู่ตรงไหนกันแน่
นั่นคือคำถามหลักของเราในวันนี้เลยค่ะ จากข้อมูลที่เรามีอยู่ เราควรจะมองส้มจี๊ดว่าเป็นเหมือนขุมทรัพย์ ที่เราควรจะสกัดเอาสารออกฤทธิ์ที่ทรงพลังที่สุดเพียงตัวเดียวออกมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ให้เต็มที่ หรือเราควรจะมองว่าคุณค่าของมันอยู่ที่การกินทั้งผล ที่องค์ประกอบทุกอย่างทำงานร่วมกันอย่างเป็นองค์รวมตามภูมิปัญญาโบราณ วันนี้ฉันจะนำเสนอในมุมมองแรก ว่าอนาคตของส้มจี๊ดอยู่ที่เทคโนโลยีการสกัดสารสำคัญค่ะ
ส่วนผมจะขอเสนอมุมมองที่ต่างออกไปครับ ว่าการมองข้ามคุณค่าแบบองค์รวมที่สืบทอดกันมาเนี่ย อาจทำให้เราพลาดประโยชน์ที่สำคัญที่สุดของมันไปอย่างน่าเสียดายครับ
งั้นฉันขอเริ่มก่อนเลยนะคะ คือข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่เรามีตอนนี้มันค่อนข้างชัดเจนมากค่ะ งานวิจัยทางเคมีเนี่ยเขาเจาะลึกไปจนเจอว่า ส่วนที่มีสารอาหารเข้มข้นที่สุดของส้มจี๊ดก็คือ เปลือกของผลที่ยังไม่สุกเต็มที่ ซึ่งมีสารกลุ่มฟีโนลิกกับฟลาโวนอยด์สูงกว่าในเนื้อผลแบบโอ้โห คนละเรื่องเลยค่ะ นี่เป็นข้อบ่งชี้แรกแล้วว่า คุณประโยชน์มันไม่ได้กระจายเท่ากันทั้งผล
อืม ครับครับ อันนี้ผมไม่เถียงเลยครับ เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก
และที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นนะคะ คือนักวิทยาศาสตร์ไม่เพียงแค่รู้ว่าสารสำคัญอยู่ตรงไหน แต่ยังรู้วิธีดึงมันออกมาให้ได้เยอะที่สุดด้วย คือการสกัดด้วยน้ำร้อนที่อุณหภูมิประมาณ 80-90 องศาเซลเซียส ซึ่งแปลว่าเราสามารถสร้างกระบวนการผลิตในระดับอุตสาหกรรมที่ควบคุมคุณภาพได้เป๊ะๆเลย แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ อยู่ตรงนี้ค่ะ พอเขาไปแยกดูว่าในบรรดาสารทั้งหมดที่สกัดออกมาได้ มีตัวไหนเป็นพระเอกกันแน่ ก็ไปเจอสารตัวหนึ่งที่ชื่อยาวมากคือ 3 prime 5 prime di C beta glucopyranosyl phloretin ซึ่งเราเรียกสั้นๆกันว่า DGPP
อืม
สารตัวนี้โดดเด่นขึ้นมาเลย เพราะมันมีสัดส่วนมากถึง 70%ของฟลาโวนอยด์ทั้งหมดในส้มจี๊ด และมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูงชนิดที่ว่าทิ้งห่างตัวอื่นแบบไม่เห็นฝุ่นเลย ดังนั้นในมุมมองของฉัน มันก็สมเหตุสมผลที่เราจะโฟกัสไปที่การสกัดสารตัวนี้ออกมาให้บริสุทธิ์ที่สุด เพื่อพัฒนาเป็นยาหรืออาหารเสริมที่หวังผลได้แม่นยำและวัดผลได้จริงค่ะ
เข้าใจเลยครับ เป็นแนวทางที่มุ่งเป้าไปที่ประสิทธิภาพสูงสุดจริง ๆ แต่ผมอยากจะชวนมองอีกมุมหนึ่งครับ มุมของภูมิปัญญาที่สั่งสมมานับพันปีเลยนะ ทั้งในการแพทย์แผนจีนที่เรียกส้มจี๊ดว่าจินจู หรือการแพทย์พื้นบ้านญี่ปุ่นที่เรียกว่าคินกังเนี่ยเขาไม่ได้เอาเปลือกดิบไปสกัดนะครับ แต่เขาใช้ทั้งผล อาจจะเอาไปดองน้ำผึ้งหรือทำเป็นแยม เพื่อบรรเทาอาการไอเจ็บคอ ขับเสมหะช่วยย่อยอาหาร ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นล่ะครับ ผมคิดว่าเพราะประโยชน์ที่เขาต้องการมันไม่ได้มาจากสารประกอบแค่ตัวเดียว
แล้วคุณคิดว่ามันมาจากอะไรล่ะคะ
มันมาจากการทำงานร่วมกันของทุกอย่างครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ไฟเบอร์ในเนื้อผลก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย น้ำมันหอมระเหยในเปลือกอย่าง Limonene หรือไมซีน ก็มีส่วนช่วยให้ทางเดินหายใจโล่ง ซึ่งก็ตรงกับการใช้แก้ไอพอดีเลย ยังไม่นับวิตามินแร่ธาตุต่างๆ ที่ทำงานเสริมกันไปอีก การกินทั้งผลมันคือการได้รับแพ็กเกจที่ธรรมชาติออกแบบมาอย่างสมดุล แม้สารบางตัวจะมีน้อยนิด แต่ในภาพรวมมันอาจจะไปช่วยเสริมฤทธิ์ของสารหลัก หรือที่เราเรียกว่า synergistic effect ก็ได้ การที่เราดึงเอาแค่ DGPP ออกมา มันก็เหมือนกับการดึงเอานักร้องนำออกจากวงดนตรี แล้วหวังว่าเพลงจะยังไพเราะเหมือนเดิม ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ครับ
ประเด็นเรื่อง synergistic effect นี่น่าสนใจนะคะ แต่เราก็ต้องดูข้อมูลที่วัดผลได้จริง ๆ ประกอบด้วย โดยเฉพาะมีประเด็นสำคัญที่สุดอย่างการต้านอนุมูลอิสระนี่แหละค่ะ ข้อมูลจากงานวิจัยของลาวและทีมงานของเขา มันชัดมากจนแทบจะไม่มีข้อโต้แย้งเลย ในตารางที่ 5 ของงานวิจัยชิ้นนั้น เขาเปรียบเทียบฤทธิ์ของฟลาโวนอยด์แต่ละตัวที่พบในส้มจี๊ด ผลปรากฏว่า DGPP มีฤทธิ์กำจัดอนุมูลอิสระ DPPH สูงถึง โห 153.6%ต่อมิลลิกรัมต่อมิลลิลิตร ในขณะที่ตัวอื่นที่พบร่วมกันอย่างฟอร์จูนาลิน หรือพอนซิริน แทบจะเป็นศูนย์เลยนะคะ นี่คือหลักฐานที่ชี้ว่า DGPP ไม่ใช่แค่นักร้องนำ แต่เป็นนักร้องที่ร้องอยู่คนเดียวบนเวทีเลยด้วยซ้ำ การกินสารอื่นเข้าไปพร้อมกัน อาจไม่ได้ช่วยอะไรเลยในแง่นี้ เผลอๆอาจจะเป็นการเจือจางความเข้มข้นของสารออกฤทธิ์ตัวจริงด้วยซ้ำไป
โอเค ตัวเลขนั้นน่าทึ่งมากครับ ผมยอมรับเลยว่าฤทธิ์ของ DGPP มันโดดเด่นจริง ๆ แต่ผมอยากจะชวนดูข้อมูลในงานวิจัยฉบับเดียวกัน ให้ลึกลงไปอีกนิดได้ไหมครับ เพราะในบทสรุปของงานวิจัยชิ้นเดียวกันนั่นเองเขาเขียนไว้อย่างชัดเจนเลยว่า มีความสัมพันธ์เชิงบวกอย่างมีนัยสำคัญยิ่งยวด หรือก็คือ P น้อยกว่า 0.001 ระหว่างปริมาณฟีนอลิกรวม และปริมาณฟลาโวนอยด์รวม กับความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระโดยรวมของสารสกัดทั้งหมด
ซึ่งนั่นหมายความว่ายังไงคะในทางปฏิบัติ
หมายความว่า แม้ DGPP จะเป็นนักเตะที่ยิงประตูเก่งที่สุด แต่ผลการวิจัยโดยรวมมันกำลังบอกเราว่าทีมเวิร์กสำคัญกว่าครับ คือความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระของทีมโดยรวม มันสัมพันธ์กับจำนวนผู้เล่นทั้งหมดในสนาม ก็คือปริมาณสารฟีโนลิกทั้งหมด ไม่ใช่แค่ฟอร์มของกองหน้าดาวซัลโวคนเดียว การมุ่งเน้นแค่ DGPP อาจเป็นการมองข้ามบทบาทของผู้เล่นคนอื่นในสนาม ที่อาจจะไม่ได้ยิงประตูเอง แต่คอยส่งบอลช่วยป้องกัน หรือทำให้กองหน้าของเราเล่นได้ดีขึ้น สารประกอบรองๆพวกนี้อาจจะช่วยรักษาเสถียรภาพของ DGPP ในร่างกาย หรือช่วยเรื่องการดูดซึมก็ได้ นี่คือความซับซ้อนที่แนวคิดแบบองค์รวมพยายามจะบอกเราครับ
ประเด็นเรื่องทีมเวิร์กที่คุณยกมาน่าคิดมากค่ะ แต่พอเราจะเอาไปใช้จริงในทางการแพทย์ ความแม่นยำและความน่าเชื่อถือ มันกลายเป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลยนะ การใช้ส้มจี๊ดแก้ไอแบบโบราณ มันเป็นการใช้แบบกว้างๆ ซึ่งก็ได้ผลในระดับหนึ่ง แต่การวิจัยสมัยใหม่มันเปิดศักยภาพที่ไปไกลกว่านั้นมาก มีการศึกษาในหนูทดลองที่พบว่าสารสกัดจากส้มจี๊ดมีฤทธิ์ลดความดันโลหิต ปกป้องเซลล์ประสาท หรือแม้แต่ปกป้องตับจากสารพิษ ถ้าเราอยากจะพัฒนาศักยภาพพวกนี้ให้เป็นยาที่แพทย์สั่งจ่ายได้ และผู้ป่วยเชื่อมั่นได้ เราจำเป็นต้องใช้สารสกัดบริสุทธิ์ ที่รู้ปริมาณแน่นอน เพื่อจะกำหนดโดสที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพได้ เราจะบอกคนไข้ได้ยังไงคะว่า ให้กินส้มจี๊ดดองน้ำผึ้ง3ลูก แล้วความดันจะลด มันควบคุมอะไรได้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ผมเข้าใจดีเลยครับเรื่องความแม่นยำ แต่ความแม่นยำที่ได้มาจากการสกัดสารเข้มข้นเนี่ย มันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงใหม่ๆ ที่เราต้องชั่งน้ำหนักให้ดีเช่นกันนะครับ การใช้แบบดั้งเดิมที่กินทั้งผลเนี่ย มันผ่านการพิสูจน์ด้วยกาลเวลามาแล้วว่าปลอดภัยในการบริโภคในปริมาณปกติ แต่การอัดสารสกัดเข้มข้นเข้าไปในร่างกาย อาจนำมาซึ่งความเสี่ยงที่เราคาดไม่ถึง มีข้อมูลทางพิษวิทยาที่น่ากังวลอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างสารเนรินจิน ซึ่งก็เป็นฟลาโวนอยด์อีกตัวที่พบในส้มจี๊ด มีค่า LD 50 หรือขนาดยาที่ทำให้สัตว์ทดลองตายไปครึ่งหนึ่ง อยู่ที่ประมาณ 2,000 มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมในหนู
ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะ แปลว่าต้องกินเยอะมากถึงจะเป็นพิษ
ใช่ครับ แต่ประเด็นที่น่ากังวลกว่านั้นสำหรับมนุษย์คือ มันอาจไปรบกวนการทำงานของเอนไซม์ตัวหนึ่งในตับ ที่ชื่อว่า CYP3A4 เอนไซม์ตัวเนี้ยเป็นเหมือนด่านตรวจคนเข้าเมืองหลักของร่างกายเลยครับ ที่คอยจัดการกับยาแผนปัจจุบันที่เรากินเข้าไปแทบทุกชนิดเลย ตั้งแต่ยาลดไขมันในเลือด ยาความดัน ไปจนถึงยาปฏิชีวนะบางตัว การที่เรากินสารสกัดเข้มข้นที่ไปยับยั้งการทำงานของด่านนี้ อาจทำให้ระดับยาอื่นในเลือดสูงขึ้นจนเป็นอันตรายได้ ซึ่งความเสี่ยงนี้จะน้อยกว่ามาก หรือแทบไม่มีเลย ถ้าเรากินส้มจี๊ดทั้งผลในปริมาณปกติ นี่คือประเด็นด้านความปลอดภัยที่แนวทางแบบองค์รวมมีความได้เปรียบอย่างชัดเจนครับ
ฉันยอมรับเลยค่ะว่าประเด็นเรื่องปฏิกิริยาระหว่างยากับสมุนไพร ที่คุณยกเรื่องเอนไซม์ในตับมานั้นเป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ และเป็นข้อได้เปรียบของการใช้แบบดั้งเดิมที่มองข้ามไม่ได้เลย แต่นั่นก็ยิ่งเป็นเหตุผลให้เราต้องสกัดสารบริสุทธิ์ออกมาศึกษาไม่ใช่หรอคะ เพื่อเราจะได้เข้าใจกลไกของมันอย่างถ่องแท้ ว่ามันไปยุ่งกับเอนไซม์ตัวไหน ที่ความเข้มข้นเท่าไหร่ แล้วเราจะได้นำไปใช้อย่างปลอดภัยหรือแนะนำให้หลีกเลี่ยงอย่างถูกต้อง การใช้แบบทั้งผลมันเหมือนกล่องดำที่เราไม่รู้ว่าอะไรทำปฏิกิริยากับอะไรกันแน่ ทีนี้ลองมาดูประเด็นอื่นบ้าง อย่างเรื่องฤทธิ์ต้านจุลชีพ มีข้อมูลว่าน้ำมันหอมระเหยจากเปลือกมีฤทธิ์นี้อยู่บ้าง แต่ก็มีงานวิจัยอีกชิ้นที่สรุปว่าสารระเหยจากส่วนต่างๆ ของต้น มีฤทธิ์ค่อนข้างอ่อนหรือ weak antimicrobial activity ซึ่งสำหรับฉัน การที่ฤทธิ์ด้านนี้ไม่โดดเด่น มันยิ่งตอกย้ำแนวคิดที่ว่าเราควรจะเลือกใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติที่แข็งแกร่งที่สุดของมัน คือฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระจาก DGPP ไม่ใช่พยายามจะเหมาเอาทุกคุณสมบัติ ซึ่งบางอย่างก็อาจจะอ่อนเกินไปที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรได้ค่ะ
อาจจะไม่แรงพอจะใช้แทนยาเพนิซิลลินได้ก็จริง แต่เมื่อเรากินส้มจี๊ดเข้าไปทั้งผล ฤทธิ์อ่อนๆนี้แหละที่อาจจะช่วยปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในช่องปากและลำคอของเรา ไม่ได้ไปฆ่าล้างบาง แต่ช่วยควบคุมเชื้อที่ไม่ดี ซึ่งมันก็สอดคล้องกับการใช้แบบดั้งเดิม เพื่อบรรเทาอาการเจ็บคอ ระคายคอพอดีเลย นี่คือประโยชน์ในภาพรวมที่การมองหาแต่สารออกฤทธิ์แรงๆตัวเดียว อาจจะมองไม่เห็น และมันก็นำผมมาสู่ประเด็นสุดท้ายครับ คือเรื่องเอกลักษณ์ทางเคมีของส้มจี๊ด
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ธรรมชาติได้สร้างสรรค์สูตรเคมีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวสำหรับพืชแต่ละชนิดขึ้นมา ส้มจี๊ดก็เช่นกัน มันมีโปรไฟล์ทางเคมีที่ไม่เหมือนส้มชนิดอื่นเลย การที่เราบริโภคส้มจี๊ดทั้งผล ก็คือการที่เราได้รับประโยชน์จากสูตรที่สมดุล และผ่านการคัดสรรโดยวิวัฒนาการมาแล้วอย่างครบถ้วน การที่เราพยายามจะไปแยกส่วนประกอบใดส่วนประกอบหนึ่งออกมาใช้ โดยคิดว่าเรารู้ดีกว่าธรรมชาติ อาจจะเป็นการทำลายความสมดุลและความซับซ้อนที่ธรรมชาติได้ออกแบบไว้อย่างแยบยลก็ได้ครับ
น่าสนใจมากค่ะ แต่ฉันกลับมองว่าเอกลักษณ์ทางเคมีที่ว่านั้น มันสนับสนุนมุมมองของฉันมากกว่านะคะ ส้มจี๊ดมีความพิเศษ และแตกต่างจากส้มชนิดอื่นอย่างชัดเจนตรงไหน ก็ตรงที่มันแทบจะไม่มีสารอย่างโนเบเลติน หรือแทงชูเรตินที่พบได้ทั่วไปในส้มหลาย ๆ ชนิด แต่กลับมี DGPP ในปริมาณที่สูงมากอย่างน่าทึ่งแทน นี่แหละค่ะคือลายเซ็นทางเคมีที่เป็นเอกลักษณ์ของมัน คือการเป็นแหล่งของ DGPP ที่เข้มข้นที่สุดแห่งหนึ่งในธรรมชาติ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่มีหน้าที่ที่จะต้องถอดรหัสลายเซ็นนี้ และนำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดผ่านเทคโนโลยีการสกัด การที่เราจะเพิกเฉยต่อสารที่มีความโดดเด่นและมีศักยภาพสูงขนาดนี้ แล้วหันกลับไปสนใจผลแบบองค์รวมที่มันคลุมเครือและวัดผลได้ยากกว่าสำหรับฉันมันคือการเสียโอกาสทางวิทยาศาสตร์ไปอย่างน่าเสียดายจริง ๆ ค่ะ
ผมไม่คิดว่ามันเป็นการเสียโอกาสนะครับ แต่เป็นการเคารพในความซับซ้อนของธรรมชาติที่เรายังเข้าใจไม่หมดมากกว่า การที่เรายังไม่เข้าใจกลไกการเสริมฤทธิ์ของสารต่างๆ ทั้งหมด ไม่ได้แปลว่ากลไกนั้นมันไม่มีอยู่จริงนะครับ เราอาจจะแค่ยังไม่มีเครื่องมือที่ละเอียดพอจะวัดมันได้เท่านั้นเองครับ
ถึงจุดนี้ฉันคิดว่าเราเห็นภาพรวมของทั้งสองมุมมองชัดเจนขึ้นแล้วนะคะ ขอสรุปในฝั่งของฉันอีกครั้งว่า หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้และวัดผลได้ในปัจจุบัน ได้เปิดประตูสู่ศักยภาพใหม่ของส้มจี๊ด โดยชี้เป้าไปที่สารประกอบเฉพาะตัวอย่าง DGPP ที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพสูงมาก การมุ่งเน้นการสกัดสารสำคัญนี้ออกมา เพื่อการประยุกต์ใช้ที่สามารถควบคุมปริมาณ วัดผลได้และมีเป้าหมายที่ชัดเจน คือหนทางแห่งอนาคตที่สอดคล้องกับความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และอาจนำไปสู่การพัฒนายาหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งจะเปลี่ยนวิธีที่เราใช้ประโยชน์จากพืชสมุนไพรไปเลยก็ได้ค่ะ
ส่วนผมขอสรุปในมุมของผมว่า ในขณะที่การวิจัยสารประกอบเชิงเดี่ยวให้ความรู้ที่น่าตื่นเต้นและมีคุณค่ามหาศาล แต่เราก็ไม่ควรมองข้ามภูมิปัญญาดั้งเดิมที่สั่งสมและคัดกรองมานานนับศตวรรษครับ การบริโภคส้มจี๊ดทั้งผลให้ประโยชน์แบบองค์รวมที่เกิดจากการทำงานประสานกันของสารหลายหลายชนิด ซึ่งอาจมีความปลอดภัยในระยะยาวสูงกว่า และให้ผลลัพธ์ต่อสุขภาพโดยรวมที่ยั่งยืนกว่าการพึ่งพาสารสกัดที่มีความเข้มข้นสูงเพียงแค่นิดเดียว มันคือการมองสุขภาพเป็นภาพใหญ่ ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะจุดครับ
การพิจารณาส้มจี๊ดจากทั้งสองมุมมองนี้สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายและความน่าสนใจของการนำพืชสมุนไพรมาใช้ประโยชน์ในยุคปัจจุบันนะคะ ระหว่างเลนส์ของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ที่ต้องการความแม่นยำพิสูจน์ได้และทำซ้ำได้ กับอีกเลนส์หนึ่งคือมุมมองของภูมิปัญญาดั้งเดิมที่ให้ความสำคัญกับความสมดุลและความเป็นองค์รวม
ถูกต้องเลยครับ และไม่ว่าคำตอบสุดท้ายสำหรับส้มจี๊ดจะเป็นอย่างไร การถกเถียงกันในวันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าข้อมูลจากแหล่งอ้างอิงชุดเดียวกัน สามารถตีความและนำไปสู่ข้อสรุปที่แตกต่างกันได้ ซึ่งนี่คือหัวใจของการขับเคลื่อนความรู้ให้ก้าวไปข้างหน้า และยังคงมีอีกหลายมิติที่น่าสนใจ ให้เราได้สำรวจและทำความเข้าใจเกี่ยวกับผลไม้เล็ก ๆ ชนิดนี้ต่อไปครับ